อ๋อ ต้องเปิดส้วม แล้วก็ล้าง โอ้โห ล้าง นี่ล้าง ใครเข้าห้องน้ำแล้วอย่าลืมขี้แล้วก็ล้างส้วมด้วยนะ ว้าย สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม ไม่ใช่เกมสิ วันนี้เราอยู่กันใน map Midnight Market ถ้าอยากจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ Market นี้ก็ไปลุยกันเลย อ้อในที่สุดก็ถึงสักทีนะ เราต้องเข้าไปที่ร้านค้าเพื่อไปตอกเข้าบัตรทำงานก่อน โอเค ตอกบัตร ผมมาทำงานแล้วครับ โอเค ต่อไปเราก็ต้องไปเติมสินค้าไว้ อะไร อ๋อ ไม่ใช่ เราต้องเอาไปเติมไว้ นี่ไง ทำไมมันไม่สามารถถือ มันถือได้หลายๆอันไหมเนี่ย โอ้โห ได้อันเดียว แล้วคือต้องเดินไป นี่ไง เราเดินผ่านมา let's go ไอศครีม โอเค โชะ โอ้โห ดูดิ ครัวซอง โอ้โห น่ากินมาก แล้วนี่อะไรเนี่ย <laughs> คุกกี้ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ ขนมปัง ครัวซองเคลือบช็อกโกแลต เฮ้ย มีคน มีคน เมื่อกี้เห็นคน อ๋อ นี่ไง โอ้โห ท่าเดินแบบ ได้ครับ
โอ้ยมาจ่ายตังค์ให้หน่อยนะคะ
เออ ได้ ได้ครับ ได้ โอ้โห คุณเอาอะไรเนี่ย น้ำแตงโม อันนี้มันจะพอสำหรับคืนนี้เหรอครับ อืม ก็ใช่สิคะ เอ่อ ราคาประมาณ สิบ เหรียญครับ สิบ เหรียญจุดห้าสิบหกบาท ฮะ สิบเหรียญ ก็แค่แตงโมกับน้ำแค่นี้เองนะ เอ่อ ร้านเราไม่ขึ้นราคานะครับ คุณผู้หญิง เออ เร็วๆหน่อย ขอบคุณมากครับ ไปดีมาดีนะครับ คุณลูกค้า ขับรถดีๆนะ ถนนลึก ไฟดับ ไฟดับแต่ทำไมตรงนี้ไม่ดับอ่ะ อะไรอ่ะ หุ่นยนต์เหรอ ว้าย โอ้โห ทุกคน มันคือตัวอะไร หรือว่ามันแค่ภาพหลอนที่เราทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า หรือว่านี่เป็นการรับน้อง เราต้องไปเอาไม้ ไม้ถูพื้นมา แล้วทำอะไร จุ่มน้ำ จุบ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  แล้วไปเช็ดใช่ไหม เรียบร้อย เก็บ โอ้โห ต้องไปทำความสะอาด ทำความสะอาด เอ่อ เบดรูม ห้องน้ำใช่ไหม ทำ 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 อ๋อ ต้องเปิดส้วม แล้วก็ล้าง โอ้โห ล้าง นี่ล้าง ใครเข้าห้องน้ำแล้วอย่าลืมขี้แล้วก็ล้างส้วมด้วยนะ ว้าย ตกใจ เมื่อกี้มันไม่ใช่คนแล้ว มันเป็นผี ลาออกจากงานกันเถอะทุกคน อุ้ย ใครอะ มีคนต้องการของอะไรบางอย่าง ก็คือตอนวิ่งมานี่คือต้องการอะไรลุง เขาต้องการชีสกับ บริดจ์ คืออะไร บริดจ์ บริดจ์ คืออะไรยังไม่รู้อ่ะ เอาชีสอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้โห ใครเอาชีสมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย แล้วก็อันนี้ มันคืออะไรอ่ะ อ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ออก เรานี่มันโง่จริง อ่ะ คุณลุงเอาไป แกจับฉันไม่ได้ ตอนนี้ฉันยังมีชีวิตอยู่หรอก อะไรของลุงเขาวะ บ้าเหรอ เป็นบ้าหรือเปล่าลุง โอ้โห เราต้องไปเติมสต็อกแล้ว ใครอะ เฮ้ย คุณกล้าทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงอะ อะไรอะ มีคนเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนวะ มีด ฆาตกรเหรอ เอาดิ เอาภาพหลอนชัวร์ หรือว่า เออ เรา เราหลอนได้ไง เราทำงานจนหลอนน่ะ เราต้องไปดูเสียงนั่น ที่มาของเสียงนั่นคืออะไร อ๋อ เสียงรถ รถใครมีปัญหาอีกแล้วเนี่ย อะดิ เราต้องไปเอาช็อตกันมา จากห้อง ไป ช็อตกัน ช็อตกัน วิ ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย อย่านะมึง เฮ้ย เดี๋ยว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  รอ ฮึบ ฮึบ ซิกแซก อาจจะบละฮึม โอเค เฮ้ย อย่านะ โอเค จังหวะนี้แหละ ไป ไป อี เอาไอ้บ้า แล้ว shotgun มันอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่นี่นี่ปืน shotgun เราต้องยิงมันใช่ปะ มาดิ ขอ test อ๋อ มัน มันมีการชักกระสุน ตายซะ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ตาย โอ้ มัน มันกัดเรา ตายเถอะจ้า ตายเถอะ ไอ้ผีบ้า มันตายเป็นบ้างไหมเนี่ย จะยิงหัวแกนะ เออ กว่าจะตาย อีผีบ้า ตายซะ ฉันขอโทษนะ พี่ เอ้า อันนั้นพี่เราเหรอ กับพี่รถ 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 ฟื้นยัง ไม่ฟื้นนะ อย่าฟื้นเลย ขอร้อง เย้ เรารอดแล้วทุกคน โอเคนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย